ผู้คนไหลมาเทมานะ
แจ้งข่าวสายมูพิธีศักดิ์สิทธิ์อาบน้ำมนต์ดวงเศรษฐีโดยพระครูบาวชิรินทร์แห่งวัดเดิมบางกำหนดการวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มพิธีตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเพื่อเสริมสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจโดยผู้ที่ประสงค์จะเข้าร่วมพิธีเปิดรับบัตรคิวตั้งแต่
นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเม
หกโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับวัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นวัดต้นตำนานท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำแห่งแรกของประเทศไทยปัจจุบันมีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาไม่ขาดสายมากราบหลวงพ่อแบนอดีตเจ้าอาวาสพร้อมทั้งมาขอพรบนท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำและเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีจนเป็นที่ร่ำลือกล่าวขานในบรรดาสายมูนิยมมาขอพรมาทำพิธีกันที่วัดแห่งนี้แทบทุกวันเลยล่ะครับในแต่ละวันพระครูบาจะรับศรัทธาสาธุชนเมตตาเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ศรัทธาสำหรับน้ำมนต์ดวงเศรษฐีน้ำมนต์แห่งความโชคดีสำหรับหลวงพ่อแบนปาสาธิโกวัดเดิมบางอดีตพระเกจิอาจารย์เมืองสุพรรณบุรีพระผู้เป็นอาจารย์หลวงพ่อกวยชุตินทโรในปัจจุบันพระครูประหลัดวชิรินทร์แห่งวัดเดิมบางได้สืบสายวิชาหลวงพ่อแบนยกครูเปิดตำรานำมาเผยแผ่และสงเคราะห์เมตตาให้กับพุทธศาสนิกชนช่วยเสริมกำลังใจและเสริมสิริมงคลแก่ผู้ได้รับการอาบน้ำมนต์ความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์ดวงเศรษฐีตามตำราโบราณมีคติว่าไม่ว่าจะเป็นการงานติดขัดดวงตกดวงอับทำอะไรก็ไม่สำเร็จจะแก้เคล็ดด้วยการอาบน้ำมนต์ดวงเศรษฐีถือเคล็ดว่าเป็นการชุบตัวเพื่อเปิดความเป็นมงคลเปิดทางวาสนาเปิดดวงเศรษฐี
เตชยมังครังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเม สรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังครังนัตถิเมสรณังอัญญัง